กับโปรเจกต์ Joy Boy อะไรยังไงบ้างคะพี่ติ๊กเขากำลังจะปั้นหน้าใหม่มารับไม้ต่อพวกเรามาช่วยส่งเสริมวงการ แห่งโลกละ
ในฐานะรุ่นพี่ เตรียมรับน้องยังไงบ้าง
จริงแล้วพวกเรา PROXIE ก็ หนุนการเติบโตของวงการ T-Pop อยู่แล้วครับ การที่มีศิลปินมากมายเพิ่มขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบตลาดมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ support มากๆแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆครับที่มีความฝันแล้วก็เชื่อว่าโปรเจกต์ดีๆอย่าง Joy Boy เนี่ยจะทำให้ความฝันของทุกคนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเธอมีฝัน
เธอก็มีฉัน
กับโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
คือจริงๆ การรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับ คือตอนแรกคำว่า Joy Boy พวกเราก็พยายามนึกอยู่ เอ๊ะ Joy Boy เนี่ยมีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้าง แต่พอเราได้รู้คอนเซปต์ของงานว่าเป็นยังไงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่มีความหลากหลายมากๆ เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับวัยรุ่นยุคใหม่ ที่มีความใฝ่ฝันและทุกคนสามารถใช้แอปพลิเคชันแล้วกันครับแพลตฟอร์มหนึ่งสามารถต่อยอดตัวเองได้ โดยการที่แบบสามารถ ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยผ่านโซเชียลให้ทุกคนได้รู้ความสามารถของเราและทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นแววพวกเรามากขึ้น แล้วก็จับไปปลุกปั้นทำให้แบบมีผลงานออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้พี่ๆจะมีแบบว่าไปร่วมเป็น commentator ไปเป็น coaching น้องไหมคะ
ผมว่าจริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์แล้วก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะไปแบบเป็น commentator ได้ครับ พวกเราก็ยังคงต้องแบบสะสมประสบการณ์อีกเรื่อยๆครับยังเป็นจริงๆ พวกเราก็ยัง1 ขวบกว่าๆเองครับอาจจะยังต้องแบบเป็นฐานะรุ่นพี่แล้วกันครับ แต่ถ้าเป็นถึงแบบแนะนำได้นิดหน่อย แต่อาจจะถึงขั้นแบบเป็นกรรมการหรือเป็นแบบโค้ชเลยอาจจะยังไม่ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่มีอะไรแนะนำน้องๆที่จะมาร่วมแบบเป็นโปรเจกต์นี้ไหมครับ
พี่องลีแนะนำอะไรไหมฮะ
องลีค่ะ
อ๋อ ก็อย่า give up ครับผมผมเชื่อว่ามันก็มีหลาย ๆ ครั้งที่เราสามารถท้อหรือเหนื่อยได้ครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถผ่านก้าวนั้นไปได้เนี่ย เราก็จะ ถึงฝันแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ถ้าเธอมีฝัน
ท้ายค่ะ ใครที่สนใจ
บอกรอบนี้คืออายุก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมที่พี่ติ๊กเขาจะเอามา
12 ครับ12
ก็คือเริ่มเลย
2 ขวบครับ2 วันน่าจะน้อยไปนิดนึงฮะ
ใครที่สนใจหรือยังไงต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่า จะร่วมกับโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ครับครับผมเชื่อว่า Joy Boy นะครับเป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับคนที่มีความฝันนะครับผมก็ อย่างที่พี่เขาบอกนะครับ ก็ตั้งแต่อายุ 12 วันล้อเล่น
12 ปี
12 ปีถึง 25 ปีนะครับผมที่มีความฝันนะครับผมเป็นผู้เพศชายนะครับก็สามารถเข้ามา ร่วมจอยบอยกันได้ เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าจอยบอยคือแบบมาจอยจอยมาจอยจ้ำ
มาจอยจอย
นึกถึงคนจอย
อันนั้นมันแจว
แจว
อันนี้
ใช่ครับ
เราเข้าใจคนเดียวหรือว่าเข้าใจทั้งวง
เข้าใจไหม
เข้าใจก็ได้
ใช่ครับ ใครที่มีความฝันนะครับฝากจอยบอยด้วยนะครับ เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ good ครับ good
โอเคค่ะ อ่ะผลงานของพวกเราค่ะซิงเกิลต่อไปเมื่อไหร่คะ
ซิงเกิลต่อไปเหรอครับ
ยังไงดีครับพี่
ผมพูดอะไรได้บ้างครับเนี่ย
พูดได้เลย
พูดได้เลยเหรอครับ
คุณพ่ออยู่ข้างหลังนะฮะ
ไม่เป็นไร
ก็ เอางี้แล้วกันครับ เราพยายามจะปล่อยผลงานให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันครับ บอกเลยว่าทุกคนตั้งตารอคอยสำหรับผลงานต่อๆไปได้เลย พวกเราก็กำลังเตรียมไว้แล้วครับผมมีแผนแล้วครับ
ประมาณไหน
ปีนี้ไหมคะ ปีนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดปีนี้ได้ก็จะดีมากครับ อันนี้จะต้องถามคุณพ่อต่อนะครับ ขออนุญาตส่งไม้ต่อให้คุณพ่อนะครับ
เราส่วนตัวเราอยากได้ปีนี้ไหมคะ
โอ้จริงๆเราอยากได้ทุกเดือนเลยครับ
ทุกอาทิตย์เลยไหมพี่
มันก็เร็วเกินไปจริงๆพวกเราก็หวังว่าจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆเรื่อยๆครับเพราะไม่อยากให้แฟนๆรู้สึกว่า Proxie ห่างหายไปไหนแต่ระหว่างนี้พวกเรา Proxie ก็ขอฝากอัลบั้ม Data Storage ไว้ก่อนแล้วกันระหว่างนี้ขอฝากทุกคนนะครับฟังเพลงวนไปก่อนตั้งแต่ Interlude จนถึงเพลง 1 ถึงเพลงที่ 8 แล้วเดี๋ยวเพลง 90 42 หรืออัลบั้มต่อๆไปก็น่าจะทยอยตามมาเรื่อยๆยังไงก็ขอฝากผลงานพวกเรา Proxie และขอฝากติดตามพวกเราในทุกโซเชียลก่อนละกันครับ
แต่ว่าโปรเจกต์ก็คืออัดเขาอัดอะไรทำเพลงเรียบร้อยแล้วแค่รอปล่อยเนาะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ทราบ
ไม่แน่ใจครับ
อันนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนของที่ทางคุณพ่อไม่ให้พูด
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้เราก็ไม่ทราบ
มันตื่นเต้นมากที่สุด
ใช่ครับผม
เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่เรียกได้ว่าสัญญาว่าไม่หยุดแบบอยู่ที่เดิมแน่นอนเราทำอะไรอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะให้รอติดตามกันจริงๆครับเพราะว่าน่าจะน่าตื่นเต้นมาก
แต่ว่า user ทั้งโลกคือรอซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
ทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ
สาธุเลยครับผม
โอ้โห
ช่วงนี้ก็คือทัวร์ festival คอนเสิร์ตช่วงปลายปี
ใช่ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างครับคิวแน่นเลยไหมครับ
ทุกเวทีเลยล่ะ
จริงๆยังมีเรื่อยๆ
เราจะว่างเป็นแค่แบบส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์เฮ้ยหมายถึงว่าตารางจะมีเสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันธรรมดาครับพวกเราก็ยังว่างเหมือนกันครับผมก็ท่านใดนะครับผม
อยากให้ไปเดิน
ยังว่างครับอยากให้ไปเดินเล่นอยากให้ไปเต้นรำกินก็ได้ครับผมรีวิวก็ได้
ไปคุยเฉยๆพูดไปเรื่อยพวกเรา PROXIE ก็สามารถทำได้นะ
งานแบบงานรับขวัญแมวคลอด
รับขวัญแมวคลอด
ได้ครับ
ยินดี
ยินดีครับผม
งานถนัดครับ
งานถนัดเลย
พร้อม on stage ใช่ไหมครับ PROXIE
พร้อมมากๆ
พร้อมครับผมพร้อมครับ
การรับงานตอนนี้คือข้อจำกัดของวงพวกเราคือเรื่องของการเรียนใช่ไหมลูกที่แบบว่าสมาชิกจะต้องแบบเสร็จเรียนที่เสร็จก่อนแล้วก็วิ่งมารับงานใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่พวกเราจะพยายามให้น้องๆทุกคนโฟกัสทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนให้แบบว่ามันมีความ balance กันซึ่งเราก็เลยมองว่าเรื่องเรียนก็สำคัญเรื่องงานก็สำคัญเช่นกันซึ่งเราพยายามหาตรงกลางระหว่างงานกับเรียนครับผม
ข้อจำกัดมันเยอะขึ้นไหมคะหรือว่าก็ยังเป็น
จริงๆรู้สึกว่าข้อจำกัดไม่ได้เยอะขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าก็จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรารับงานตอนเย็นเพราะว่าแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่างคนก็มีทั้งงานด้วยใช่ไหมครับบางคนก็เรียนด้วยฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเรามาเจอกันตอนเย็นต่างคนต่างแบบเสร็จภารกิจของตัวเองแล้วแล้วเราก็แบบมาจอยกันมาแบบปลดปล่อยมามีความสุขกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ได้ไปเที่ยวกันบ้างไหมคะ ตั้งแต่เดบิวต์กันมาเนี่ย เคยได้ไปเที่ยวกันแบบเต็มอิ่มหนำสำราญกันบ้างหรือยัง
จริงๆก็มีไปบ้างแล้ว
ออกทริปไปบ้างต่างจังหวัดบ้างครับผมไปลงเรือด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าไปต่างประเทศถ้ามีงานต่างประเทศ
แต่ที่มีงานต่างประเทศเราก็จะได้ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มไปด้วยกันเป็นกลุ่มเนาะ
ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
แต่ว่ารู้หรือยังว่าเขาให้บินไปทำงานร้องเพลงแล้วบินกลับเลยนะ
เช้าเย็นกลับ
เช้าเย็นกลับ
เดี๋ยวพวกเราออกตั๋วเพิ่มก็ได้ ช่วยสักนิดนึงก็ได้
อยากไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
น่าสนุกดี
น่าสนุกดีครับผมใช่เพราะพวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่เคยบินออกไปโชว์ที่ต่างประเทศเลยครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าได้ไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ลูกค้าการท่องเที่ยวเข้าเราเลย เป็นแบบ vlog พาเที่ยวเราได้เที่ยวด้วยถ่ายงานด้วย
จริงๆได้เลยนะครับเรื่องพูดนี่พวกเราถนัดอยู่แล้วครับ
จริงๆอันนี้อาจจะยังไม่ต้องเริ่มแบบต่างประเทศครับเอาในประเทศก่อนเลยครับผมเราอยากไปสัก77จังหวัดไปเลยครับไล่ไปเลยครับวันละจังหวัดจังหวัดจังหวัดอะไรเงี้ย
ให้ครบก่อน
เก็บให้ครบเลยครับผม
อีกเรื่องหนึ่งคุณพ่อเราเพิ่งไปเซอร์ไพรส์เราข้ามกำแพง
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างวิกเตอร์คุณพ่อไปเซอร์ไพรส์
ก็ ตกใจมากเลยครับไม่คิดว่าพี่ติ๊กจะมาครับผมก็เหมือน ตอนเราก็สังเกตตั้งแต่
วิธี
การพูดใช่ครับวิธีการพูดคือพี่ติ๊กมากๆนะครับ
พี่ติ๊กมากๆ
ใช่ครับแล้วแบบ
ความที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับก็จะพอรู้ว่าเวลาพี่ติ๊กเล่นมุกอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะตอนฟังเสียงร้องเพลงนี้นึกว่าพี่เบิร์ดเลย
ใช่ตอนแรกหันมามองตาเอ้ยหรือพี่เบิร์ดมา
แน่แต่ว่าตอนจังหวะตอนพิธีกรแซวว่าเนี่ยแบบ อะไรนะนักร้องหลังกำแพงซนมากนะ นึกภาพเป็นพี่ติ๊กเป็นไปได้อะไรเงี้ย
คิดไม่ถึงไหมเพราะว่าพี่ติ๊กไม่อยากไปออกรายการอะไรแบบนี้
ใช่เซอร์ไพรส์มากๆต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วยแล้วกันนะครับที่ ก้าวข้ามกำแพงที่พี่ติ๊กเขาเคยแบบกลัวครับผมเมื่อก่อนพี่ติ๊กเคยบอกว่าพี่ติ๊กเขาแบบไม่ถนัดทางด้านร้องเพลงเลยเขาก็เลยอาจจะแบบไม่กล้าแสดงออกซึ่งขอบคุณพี่ติ๊กที่ทำให้พวกเรา PROXIE แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเราสามารถข้าม safe zone ของตัวเองได้ขอแค่เราแบบฝึกฝนแล้วก็มีความมุ่งมั่นและเราเชื่อในตัวเองแล้วกันครับว่าเราทำได้ผมก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งนี้ครับทำให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าทุกคนจะกลัวหรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่ขอแค่มุ่งมั่นและตั้งใจผมว่าทุกสิ่งทำได้แน่นอนครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจอยบอยนะครับรอทุกคนอยู่โอกาสมาถึงแล้วนะครับผม
พวกพี่จะได้เกษียณแล้ว ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังไม่ไปไหน
ตกใจ